เธอรู้อะไรบ้างไหม ทุกครั้งเวลาที่เธอเดินเข้ามาใกล้ๆเหมือนว่าใจฉันจะหลุดเหมือนเวลาหยุดเดินจากนี้ไป เธอรู้อะไรบ้างไหม ทุกครั้งที่เราใกล้กันฉันก็ลืมว่าหายใจ เหมือนอะไรที่เป็นอยู่บนโลกที่มีอยู่ก็ดู ว่าหายไป จากหนึ่งคนที่เคว้งคว้างอยู่ในโลกที่อ้างว้างแค่มีเธอข้างๆความเหงาก็เลือนลางและจางหายไปทุกทีช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจ ว่าชอบเวลาที่เราได้ใกล้กัน เมื่อระยะมันได้ เหมือนมันได้ ใกล้เธอที่ไรว่าใจมันสั่นโปรดอยู่ตรงนี้นานๆอีกนิดในระยะประชิดอีกนิดให้ใจเรานั้นได้ตรงกันแค่เรานั้นได้ใกล้ ให้มันได้เป็นช่วงเวลาของเธอกับฉัน
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนู ไม่คิดว่าทุกคนจะมาเยอะขนาดนี้ รักทุกคนนะคะ
อาทิตย์หน้ามีงานรวมศิลปินจากค่ายต่างต่าง ริทได้รับเลือกจากทางค่ายให้ไปร่วมแสดง
กี่ปีแล้วนะ ที่ริทแอบชอบแชยอง
ฮัลโหลแชยองทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ พี่มีอะไรหรือเปล่า
พรุ่งนี้พี่ไปรับไปงานคอนเสิร์ตนะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่เมเน่จะมารับแล้ว
อ่าพี่อยากไปด้วยพี่ไปรับนะ
ก็ได้ค่ะ
งั้นฝันดีนะครับพรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะ
Lisa one oh one. Tell me what you wanna dance. What you expect from this? Come and get it. Move, Lisa.
อันยอง
อ้าวพี่มาได้ไงคะ
อ๋อ พี่มากับลิซ่า แชงรอลิศก่อนนะ
พี่รู้จักลิซ่าด้วยเหรอ ทำไมพี่ไม่เคยบอกหนู
ก็หนูไม่ได้ถามพี่นี่นา
What?
โอ้ พี่หยอกหยอกนะลิซ่าเดินมาแล้วพอดี
หนูขอตัวนะพี่ หนูมีธุระต่อ
ลิศเดินมาเร็วๆสิ
จะรีบไปไหนเหรอ ไปร้านพี่ซูกันไหม
ใช่ใช่ ไปร้านพี่กันไหมทั้งสองคนเลย
แต่หนูมากับพี่แบมนะพี่
แฟนเหรอ
พี่ แค่พี่ชาย
ถาม เห็นควงกันมานาน
แน่
นึกว่าแฟน
เอาน่า ไม่ต้องเถียงกัน เดี๋ยวพี่บอกแบมเองว่าแชงไปกับพี่
แต
ไม่ต้องตรงไม่ต้องแต่แล้วไปกันเถอะ
่
เธอรู้อะไรบ้างไหม